สวัสดีครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผม อ่ะวันนี้มาดูกันนะครับผม ลาวพัฒนาจากเซียนกันอเนกนะครับพี่น้องชมเซียนกันอเนกจะให้ตัวไหนมานะครับพี่น้องชม คือ ลาวพัฒนาเดี๋ยวผ้าอ่าเซียนอเนก อ่าเซียนกันอเนกพาไปกีบสาวลาวกันพี่น้องผู้ชม เอาไปกีบตั้งแต่เช้าๆเป็นพี่น้องผู้มือนี้ เพราะว่าวันนี้จะเป็นวันศุกร์ ที่หนึ่งกรกฎาคมแล้วครับผม ของอ่าลาวพัฒนาจากเซียนกันนะครับผม เดี๋ยวเซียนกันที่พาไปกีบสาวลาวอ่ะสาวลาวจะสวยขนาดไหน จะมีกี่คู่อ่ะอ่ะ ให้ไปจับคู่อ่ะพี่น้องผู้ชม เดี๋ยวจะพาไปจับคู่สาว ลาวพัฒนา เซียนกันพาไปแล้วเด้อครับพี่น้องมาตามเซียนกันกันไปครับผม อ่ะครับมาดูกันนะครับที่นี่ เซียนกันอ่ะเซียนกันอเนก ให้ ลาวพัฒนามาแบบด่วนๆให้พี่น้องผู้ชมตั้งแต่เช้าเช่นกันนะผมจังจาก ดูฮานอยไปแล้วมาดูลาวนะครับผม อ่าลาวพัฒนา อ่ะฮะ ลาวพัฒนา ดูลาวพัฒนากันต่อนะครับจากเซียนกัน นะครับผม อ่ะ เซียนกันในวงเล็บ โอ้นะครับผม เซียนกัน อเนก นะครับผม นี่ครับผม จากเซียนกันอเนกมาแล้วครับมาแบบด่วนๆนะครับผม หลังจากเมื่อสักครู่นี้พาไปกีบฮานอยทีนี้มาจีบสาวลาวกันบ้าง สำหรับ ลาวพัฒนาของวันศุกร์ วันศุกร์นะครับผม วันศุกร์ ศุกร์ที่หนึ่งนะครับผมกค หกห้านะครับผมครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันแล้วครับผมวันนี้เป็นวันโชคดี ทั้งไทยทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ทั้งฮานอยทั้งลาวพัฒนา วันนี้เอาไปกันให้เต็มอิ่มกันเลยพี่น้องชม เอาไปให้เต็มอิ่มกันเลยเอาแบบรวยเงินล้นกระเป๋ากันไปเลยนะครับผม เอาแบบ รวยไม่เลิกรวยล้นกระเป๋าไปอ่า นะครับผม อ่ามาทีนี้มาจับคู่ดูนะครับมาจับคู่ดู ของเซียนกันให้มาตัวไหนอ่าจับคู่ อ่ะแอดจะขอแจ้งให้ เอฟ ซี ทราบนะครับผม อ่าเซียนกันอเนกนี้จะไม่มีเลขวิ่งเลขรูดนะครับผม คือจับคู่ให้อย่างเดียวนะครับพี่น้องเอาจับคู่ให้เอาไปแท่งอย่างเดียวพี่น้องแท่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 งอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อ อ่า จากเซียนกันอเนก จับคู่ก็มี อ่าหก ห้านะครับผมจับคู่กันไปเลยนะครับ อ่า ห้าสี่ นะครับผม แล้วก็ห้า เจ็ดนี่ครับผม ห้าเจ็ด อ่าหก หกห้าห้าสี่ห้าเจ็ดนะครับผม เนี่ยคือเซียนกันอเนกนะครับผม อ่ะมาดูกันต่อนะครับผมอ่า อ่าเซียนกันจะให้กี่คู่กันนะครับผมมาดูกัน อ่าแล้วก็มีสี่ หก นะครับผมสี่หก แล้วก็เจ็ด หกนะครับผม สี่เจ็ดนะครับมาแล้วครับผมมาแล้วเซียนกันนะครับเซียนกันอเนก ปล่อยสาวลาวพัฒนา ปล่อยลาวพัฒนา ลาวก็คักลาวอีดีโอรอพี่น้องคุณผู้ชม ลาวอีโอรอ เมื่อเมื่อวันศุกร์ที่ผ่าน อ่าเมื่อวันพุธที่ผ่านมา ของเซียนกันอเนก นะครับผม จับคู่ไม่เข้า แอดลองจับเลขวิ่งรูดให้เข้าที่รูดนะครับผมเข้าที่วิ่งเลขรูดเลขวิ่งกัน วันนี้ เอฟ ซี จะให้แอดจับเลขวิ่งให้ไหมครับ อ่าจะจับให้ไหม อ่าถ้าจะจับให้ ก็มาดูกันนะครับผมมาดูกันนะครับ จับคู่ให้เอาสมมุติว่าเราจับคู่ให้ ขอโทษขออภัยเด้อเซียนกันเด้อ เซียนกันอเนกขอโทษขออภัยนะครับผม อ่าบางทีถ้าไม่เข้าตัวจับคู่ก็ขอให้เข้าเลขรูดนะครับ อ่าสมมุติว่าอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆเอาแอดจะวงเล็บตัวเล็กๆนะครับผมตัวเล็กๆอ่า วิ่งรูด วิ่งรูดนะครับผมผมจะให้วิ่ง เอ่อ สี่กับเจ็ด นะครับผมวิ่งรูดสี่กับเจ็ด นะครับเนี่ยเอาตัวเล็กๆนะครับผมตัวเล็กไว้ อ่ะเดี๋ยวเซียนกันจะว่าผมเอานะฮะ ทั้งที่ ทั้งที่เซียนกันให้มาตั้งแต่จับคู่เท่านั้น แต่อันนี้ แอดมาแอดมาลักคือมาขโมยทำนะครับผม อย่าว่ากันนะครับเซียนกันนะครับขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อ่ะเพราะว่ามันก็ก็คัดออกจากตัวนี้นะผมวิ่งรูด คัดออกจากตัวนี้ อ่านะครับผม มันมีสี่ อ่ามีมีสี่อยู่สามตัว อ่าสามคู่ก็จับเอาสี่มาใส่ นะครับผม ทีนี้เจ็ดมันมีสาม อ่า สามก็เอาเจ็ดมาเพราะว่าตัวไหนที่มามากกว่าก็เอาตัวนั้นนะครับมาเป็นวิ่งเลขวิ่งเลขรูดนะครับผม เพราะว่า ในสูตรอาจจะมาอย่างนั้นนะครับผมอ่าทีนี้มาดูกันนะครับผม แอดจะทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอไว้อ่าของลาวพัฒนาเซียนกันอเนก อ่าของวันศุกร์ ที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้ากันครับผม จับคู่เซียนกันจับคู่ให้นะครับผม ก็มีหกห้า ห้าสี่ ห้าเจ็ด นะครับผม สี่หก เจ็ดหก สี่เจ็ดนะครับผมนะครับ ส่วนวิ่งรูดไม่ต้องพูดถึงนะครับผมแอดยกตัวอย่างเฉยๆนะฮะ เอาไป จัดกันนะครับผม วันนี้ วันที่หนึ่งกันแล้ว เอฟ ซี เอาไป หลังจากรับทรัพย์ จากหวยรัฐบาลไทย ก็รับทรัพย์ ต่อลาวพัฒนากันเด้อพี่น้องเด้อ อ่ารับทรัพย์กันต่อเนื่องกันเลยวันนี้เอาให้รวยกัน อ่าทั่วประเทศไปเลยรวยกันทั่วโลกไปด้วยนะครับผม แบบรวยรวยรวยกันแบบเต็มกระเป๋าไปเลยนะครับผมลาวพัฒนาของเซียนกันอเนก มาด่วนจีไปรษณีย์จ้าครับผมนี่คือสัญลักษณ์ของแอดนะครับผม สัญลักษณ์ของแอดคือด่วนจีไปรษณีย์จ้านะครับผม ไม่ว่าจะเป็นนอยเป็นลาวนะครับต้องด่วนจีอย่างเดียวนะครับผม <laughs> อ่ะนะครับท่านผู้ชม อ่ะแคปหน้าจอกันเรียบร้อยนะครับแคปหน้าจอกันเรียบร้อยอ่ะเอาไป จัดกันเลยนะครับผม ส่วนตัวเล็กๆนี้แล้วแต่ เอฟ ซี จะจับเอานะครับผม แต่เซียนกันให้มาหกคู่หกหางนะครับผม จะไม่มีเลขวิ่งเลขติด นะครับผม ตัวนี้ หมึกสีแดงนี้แอดมา อ่ะเอาคร่าวๆให้ดูก่อนนะครับผมเผื่อว่า อ่า เอฟ ซี จะถามมา เลขวิ่งรูดไม่มีเลยแอดนะครับนี่แอดก็จับให้แล้วครับผม แต่ที่จริงแล้วนั้นก็มีอยู่แค่หกคู่เท่านั้นนะครับผม อ่าหกคู่ของเซียนกันอเนก ลาวพัฒนา ขอให้ เอฟ ซี อ่าเอาไปรวยๆปังๆกันหลังจาก รับทรัพย์หวยรัฐบาลไทยรับทรัพย์หวยลาวกันต่อเอาไปเป็นกันหำหาบเลยพี่น้องลาวพัฒนา อ่าเอาไปเป็นหำหาบกันเลยกีบเอาเอาเงินกีบของลาวพัฒนามา ให้ล้นกระเป๋าไปเลยพี่น้องอ่า เอาไว้เจอกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม